ดูเหมือนว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจจะต้องปรับตัวเองให้ชินกับแนวทางนโยบายการทำงานในภาคส่วนการลงตลาดนักเตะของทีมใหม่แล้วนะครับจากกระแสข่าวรอบวันที่ผ่านมาซึ่งประเด็นที่ถูกจุดร้อนแรงเป็นที่พูดถึงมากที่สุดหนีไม่พ้นกรณีที่มีนักข่าวระดับสูงอาทิเช่นเจสันเบิร์ดแล้วก็เจมส์ดักเกอร์จากค่ายเทเลกราฟซ้ำทับด้วยซามูเอลลัคเฮิร์ตจากค่ายท้องถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์นิ่งนิวที่รายงานเนื้อหาข่าวตรงกันในเรื่องที่ว่าเมสันเมาท์บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วในช่วงเช้ามืดวันพฤหัสตามเวลาบ้านเรากระแสข่าวนี้สามารถทำการวิเคราะห์ตามได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะหากเรายึดพื้นฐานว่าข่าวนี้คือข้อเท็จจริงไว้ก่อนนั่นแปลความว่าเมสันเมาท์ตอนนี้อยู่ในสถานะที่ได้รับอนุญาตจากทางเชลซีให้สามารถคุยกับสโมสรอื่นได้เนื่องจากโดยปกติผู้เล่นที่ยังคงมีสัญญากับต้นสังกัดปัจจุบันนั้นจะไม่สามารถพูดคุยเรื่องการย้ายทีมกับทางสโมสรปลายทางได้แบบโดยตรงเนื่องจากเป็นการกระทำที่ผิดกฎแต่การที่สื่อระดับสูงไม่ใช่แค่เจ้าเดียวรายงานออกมาว่าตัวเมสันเมาท์บรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับปีศาจแดงแล้วแบบนี้มันอาจจะหมายความว่าเมาท์ได้รับอนุญาตจากเชลซีใช่หรือไม่กับประเด็นที่2คือการบรรลุข้อตกลงส่วนตัวตามที่เนื้อหาข่าวรายงานมานั้นเป็นเพียงบันไดขั้นแรกเท่านั้นไม่ได้แปลว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ตัวเมสันเมาท์แน่นอนแล้ว 100% เนื่องจากมันยังมีด่านอีกหนึ่งด่านให้เอริกเทนฮากต้องเคลียร์ quest นั่นคือด่านการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปสู่ขอเมาท์กับทางเชลซีซึ่งในรายละเอียดตรงนี้ถ้ายึดตามที่ฟาบีซิโรมาโนรายงานเอาไว้เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาจะพบว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังไม่ได้คืบหน้าในด้านการยื่นข้อเสนอไปยังเชลซีแต่อย่างใดตรงจุดนี้โรมาโนใช้คำที่ตรงไปตรงมาเลยว่ามันยังมีช่องว่างด้านความต้องการที่เชลซีกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังเห็นไม่ตรงกันคือเรื่องของค่าตัวในรายของโรมาโนนั้นระบุว่าเชลซีอยากได้ประมาณ80ล้านยูโรซึ่งแปลงเป็นเงินปอนด์เท่ากับประมาณ68ล้านปอนด์แต่ตัวเลขที่ทางฝั่งปีศาจแดงเคาะผ่านการคำนวณมาแล้วพบว่าราคาที่เหมาะสมต่อการจ่ายควรอยู่ที่ 55-60 ล้านปอนด์ขณะที่ถ้าอ้างอิงตามตัวเลขของซามี่ม็อกเบลนักข่าวจากเดลี่เมลจะพบว่าตัวเลขตรงนี้ที่เป็นความต้องการจากเชลซีสูงในระดับ85ล้านปอนด์แต่ปีศาจแดงพร้อมในตัวเลข55ล้านปอนด์ยังไงก็แล้วแต่นี่คือจุดที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องโน้มน้าวดึงเชลซีลงมาให้พึงใจใกล้เคียงกับตัวเลขที่พวกเขามองว่าเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นตัวเลขจากชุดข้อมูลของนักข่าวคนใดก็ตามซึ่งถ้าขั้นตอนระหว่างสโมสรต่อสโมสรลุล่วงก็จะเท่ากับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะมีนักเตะใหม่ที่ชื่อเมสันเมาท์นั่นเองแหละครับรอบวันที่ผ่านมายังมีประเด็นต่อเนื่องที่ชวนให้เด็กผีรู้สึกว่านี่มันแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่เรารู้จักกันจริงๆหรือเปล่าเพราะที่ทางข่าวกับเมสันเมาท์เป็นไปในเชิงบวกไม่ใช่แค่รายเดียวแต่ยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาจากทางสเมลลักเฮิร์ด้วยว่าแมนยูไนเต็ดเข้าใกล้การปิดดีลกับลามุดฮอยลุนกองหน้าตัวเก่งของทางอตาลันตาอีกหนึ่งรายด้วยถามว่าใกล้เคียงกับการปิดดีลมากแค่ไหนในรายของซามูเอลลักเฮิร์ตระบุเลยนะครับว่าดีลนี้เอริกเทนฮากมีการติดต่อพูดคุยในเบื้องต้นกับทางตัวนักเตะผ่านทางวิดีโอคอลไปแล้วและติดต่อในแบบเป็นประจำโดยหวังจะชักนำโน้มน้าวให้กองหน้าดาวรุ่งคนนี้สนใจอยากมาจอยงานกันในโรงละครแห่งความฝันให้ได้ทีนี้หลายคนก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าถ้าสมมติเอริกเทนฮากล็อกเป้าไว้ที่ลามุดฮอยลุนแล้วแฮร์รี่เคนที่อยู่ในหน้าข่าวมาหลายวันนี้แสดงว่ามีแนวโน้มจะไม่ได้ตัวใช่หรือไม่ คำตอบจากเนื้อหาในบทความของลักเฮิร์ตอ้างว่าเป้าหมายลำดับแรกสุดในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ายังคงล็อกสเปคไปที่แฮร์รี่เคนเช่นเดิมนั่นแหละครับเพียงแต่ในเคสของลามุดฮอยลุนนั้นมันมีปัจจัยเสริมที่ทำให้เอริกเทนฮากให้ความสนใจและพยายามจะทำดีลด้วยนั่นเพราะตัวนักเตะอยู่ในสังกัดเอเยนซี่ที่ดูแลผลประโยชน์ต่างๆสังกัดเดียวกับตัวของเอริกเทนฮากนั่นคือ SEG International จุดนี้เองที่เชื่อกันว่ามีส่วนอย่างมากในการผลักดันการตัดสินใจให้เอริกเทนฮากสนใจในตัวของลามุดฮอยลุนเพราะนอกจากฝีเท้ายังมีช่องให้พัฒนาได้อีกมากอายุการใช้งานยาวนานแล้วน่าจะยังเปิดการเจรจาได้ง่ายเพราะคนที่จัดการรายละเอียดเป็นคนที่คุ้นเคยกันสำหรับทั้งสองฝ่ายสำหรับเรื่องค่าเสียหายอ้างอิงจากทางแกมไบรี่ระบุว่าอตาลันตาน่าจะยอมปล่อยถ้าได้ประมาณ55ล้านปอนด์ซึ่งต้องบอกว่าด้วยราคาประมาณนี้กับผู้เล่นที่มีอายุใช้งานเหลือๆอีกอย่างต่ำก็10ปีแถมศักยภาพก็ยังสามารถถูกค้นหาได้อีกมหาศาลก็ถือเป็นตัวเลขราคาที่ไม่แพงเลยนะครับโดยจุดนี้ก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากทางแกรมไบลี่ด้วยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะลงตลาดเสริมกองหน้าจำนวนถึง2รายซึ่งมันก็ถูกตีความไปพร้อมกันในตัวว่าอาจมีโอกาสสูงมากที่อนาคตของอองโตนี่มาซิยาลถูกตัดสินไปเรียบร้อยแล้วหลังเจอการบาดเจ็บหนล่าสุดทีนี้ย้อนไปดูในกระแสในส่วนของแฮร์รี่เคนต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่มีกระแสว่าเรอัลมาดริดให้ความสนใจอยากได้ไปเป็นทายาทของคาริมเบนเซม่ามันก็ยังถูกระบุได้ว่าเป็นแค่การวิเคราะห์เชื่อมโยงจากการที่เบนเซม่ามีแนวโน้มว่าอาจจะย้ายไปโกยเงินที่ตะวันออกกลางทว่าล่าสุดกระแสเคนไปเรอัลมาดริดดูมีน้ำหนักมากขึ้นเมื่อเดอะไทม์สื่อยักษ์ใหญ่นำเสนอประเด็นนี้เองว่าราชันชุดขาววางตัวของแฮร์รี่เคนเอาไว้จริงๆในกรณีที่พวกเขาต้องแยกทางกับคาริมเบนเซม่าและความเชื่อมโยงที่น่าสนใจก็คือแม้เคนจะมีทีท่าอยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปก็จริงทว่าด้วยความต้องการของสเปอร์ในข้อที่หากว่าพวกเขาไม่สามารถดั้งตัวเคนได้จริงๆพวกเขาก็ไม่ได้สนใจอยากขายเคนให้กับทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกจุดนี้เลยถูกนำไปเล่นในกระแสว่าเรอัลมาดริดน่าจะเป็นสโมสรที่ตอบโจทย์ความต้องการของทางสเปอร์ในการทำการค้าด้วยมากที่สุดนั่นเองครับประเด็นเรื่องกองหน้ายังมีชื่อของเรนเดลโคโลมัวนี่ที่ถูกนำมาประกบข่าวกับของลามุดฮอยลุนโดยลอรี่วิทเวลระบุว่านี่คือ2รายชื่อกองหน้าดาวรุ่งที่จอห์นเมอร์ทับมีการพูดคุยกับต้นสังกัดของตัวนักเตะอยู่ไม่ขาดโดยท่าทีของต้นสังกัดทั้งอตาลันตาและไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็มีท่าทีเปิดกว้างในแง่ที่จะขายให้ค่อนข้างมากด้วยตรงจุดนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของเอริกเทนฮากในขั้นสุดท้ายว่าชี้ไปที่ใครที่แน่ๆคือเป้าหมายของปีศาจแดงที่สื่อคาดการไว้คือจะเอากองหน้าดาวรุ่งอายุใช้งานเหลืออีกนานเข้ามาเสริม1รายส่วนอีกหนึ่งนั้นพวกเขาอยากได้ที่สำเร็จรูปในแบบที่ไม่ต้องปรับจูนมากซึ่งก็อย่างที่บอกว่าลำดับความสำคัญแรกสุดของกองหน้าคือแฮร์รี่เคนนั่นเองแหละครับลอรี่วิทเวลยังได้เพิ่มเติมเนื้อหาในส่วนของปัจจัยที่ส่งให้แมนยูสามารถลากกองหน้า2รายเข้ามาในหน้าร้อนนี้ได้ว่าทุกอย่างยังคงขึ้นอยู่กับว่าทีมขายนักเตะออกระดมเงินเข้ามาสมทบกับก้อนตั้งต้นได้ดีแค่ไหนเพราะอย่างที่รู้นะครับว่างบเสริมทีมของปีศาจแดงหน้าร้อนนี้เคยมีการเปิดเผยออกมาว่าน่าจะตกอยู่ที่ราว100ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งการที่ทีมยังไม่มีความชัดเจนเรื่องกระบวนการขายทีมลอรี่วิทเวลระบุชัดว่ามันกำลังจะส่งผลกระทบต่อแผนการทำงานจริงๆทว่าในส่วนของฝ่ายทำงานอย่างเอริกเทนฮากและทีมงานของเขายังคงเดินหน้าจัดการทุกอย่างที่เกี่ยวกับการพัฒนาทีมไปปกติไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเป้าหมายที่สนใจ การเดินเรื่องเจรจากับต้นสังกัดนักเตะเป้าหมายเบื้องต้น โดยจุดนี้ลอรี่วิทเวลเน้นย้ำเลยว่าไม่ใช่แค่กำลังทำแต่ทีมงานของเอริกเทนฮากทำออกมาได้ดีด้วยซ้ำที่เหลือก็ขาดเพียงแค่การสนับสนุนจากฝ่ายบริหารที่ต้องชัดเจนมากกว่าตอนนี้ ซึ่งก็อยู่ที่ว่าใครจะเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรใหม่นั่นเองแหละครับรอบวันที่ผ่านมาประเด็นเรื่องของเฟร็ดมิดฟิลด์แซมบ้าที่อาจจะอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจบซีซั่นนี้ก็เป็นอีกกระแสที่แรงมาต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่พวกเขาเอาชนะฟูลแลมในเกมนัดส่งท้ายพรีเมียร์ลีกแล้วเฟร็ดถูกบันทึกภาพวิดีโอช่วงขณะกำลังคุยกับมาโกซิลวากุนซือของฟูลแลมอยู่ที่บริเวณภายนอกสนาม ล่าสุดกับบทสัมภาษณ์บางส่วนของตัวเฟร็ดเองที่ให้ไว้กับทาง442เนื้อหาหนึ่งที่เขาพูดประมาณว่าอยากจะถูกส่งลงเล่นในสนามมากกว่าที่ผ่านมาในระยะหลัง ผมเชื่อมั่นว่าเวลาที่ผมได้ลงสนาม ผมพอจะทำผลงานที่ช่วยเหลือทีมได้อยู่ไม่น้อย เพียงแค่หวังว่าจะถูกส่งลงให้มากกว่านี้ก็คงจะดี ชุดคำสั้นๆตรงนี้นี่แหละครับที่กลายเป็นประเด็นต่อยอดให้สื่อนำมาตีต่อว่าเฟร็ดที่เหลือสัญญาปีสุดท้ายกับทางปีศาจแดงอาจเป็นอีกหนึ่งแข้งที่ถูกบอกเลิกหลังจบซีซั่นเพื่อเปิดทางให้กับเอริกเทนฮากได้รื้อโครงสร้างทีมใหม่ได้คล่องมากขึ้น ด้านของเอริกเทนฮากรอบวันที่ผ่านมาก็มีการเปิดใจสัมภาษณ์กับทาง BBC ในช่วงฟุตบอลโฟกัสมีเนื้อหาน่าสนใจหลายอย่างโดยเฉพาะความมุ่งมั่นตั้งใจดั้งเดิมกับเกมนัดชิงชนะเลิศ FA ครับที่เอริกเทนฮากระบุว่าเราต้องการชนะถ้วยนี้เรารู้ดีว่ามันไม่ง่ายเนื่องจากซิตี้เป็นยอดทีมมากๆในตอนนี้แต่อย่างที่ผมพูดเราเคยพิสูจน์ได้เห็นมาแล้วว่าเราเอาชนะพวกเขาได้แน่นอนว่าความเชื่อมโยงเรื่องอื่นก็มีเป็นที่พูดถึงนี่คือเกมที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะมันคือเกมดาร์บี้แมตช์ในนัดชิงมันยิ่งพิเศษเข้าไปอีกซิตี้เป็นทีมที่ดีมากๆแต่เราก็เรียนรู้สิ่งใหม่ในทุกเกมที่ผ่านไปเราต้องหยุดเส้นทางของพวกเขาและเราต้องเล่นในเกมของเราเราต้องเล่นในระดับที่สูงและถูกต้องกับระดับของเกมด้านพอเฮิร์ตนักข่าวจาก siamsport ทำรายงานสั้นๆชิ้นหนึ่งออกมาที่เนื้อหาระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่ขยับเปลี่ยนแปลงในส่วนของตำแหน่งแบ็คขวาภายหลังจากล่าสุดดิโอโก้ดาโลต่อสัญญาใหม่และทางแอรอนวันบิซาก้าเองก็เพิ่งจะถูกเอริกเทนฮากกล่าวถึงในแง่ของการชื่นชมความพยายามและความมุ่งมั่นในการทำงานซึ่งมีส่วนอย่างมากที่ทำให้การเล่นของวันบิซาก้ายกระดับขึ้นมาในระยะหลังตรงจุดนี้ส่วนหนึ่งก็มีการเชื่อมโยงด้วยว่าเงินลงทุนของปีศาจแดงถ้าถูกนำไปแก้ปัญหาในตำแหน่งที่จำเป็นก่อนยังไงตำแหน่งแบ็คขวาก็ดูจะเป็นตำแหน่งที่ยังไม่ได้เร่งร้อนต้องเปลี่ยนมากขนาดนั้นด้วยนั่นเองครับส่วนประเด็นของแฮร์รี่แม็กไกวร์ตามรายงานของคริสมิลเลอร์เดลี่เมลระบุว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ FA ครับนัดชิงชนะเลิศจะเป็นเกมสุดท้ายที่แฟนบอลได้เห็นแม็กไกวร์กับทีมเนื่องจากถึงตอนนี้ตัวของแม็กไกวร์น่าจะชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วว่าเขาต้องย้ายทีมหากคาดหวังโอกาสลงสนามเพื่อรักษาตำแหน่งในทีมชาติของตัวเองเอาไว้ปิดท้ายที่เกร็ดน่ารู้เล็กน้อยก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศ FA ครับวันเสาร์นี้โดยมีรายงานว่าแฟนบอลปีศาจแดงที่ตีตั๋วเข้ามาชมเกมจะได้รับหมวกรุ่น limited กับธงรูปมือเอาไว้โบกเชียร์ทีมในสนามขณะที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจะเป็นตัวแทนของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เดินนำเอาลูกบอลประจำการแข่งขันนัดชิงลงไปสู่สนามเคียงข้างกับตำนานของฝั่งซิตี้นั่นคือไมค์ซัมเมอร์บียิ่งใกล้วันก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความน่าตื่นเต้นนะครับเหลือแค่วันเดียวก็จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็น King of FA ครับฤดูกาล 2022-23 ยูไนเต็ดปะทะซิตี้เป็นเกมที่มีเดิมพันมากกว่าแค่ศักดิ์ศรีของเมืองแมนเชสเตอร์อย่างแท้จริงเลยล่ะครับ